ขุนช้างขุนแผน ตอน ขุนช้างถวายฎีกา ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนมีผู้แต่งหลายคน ตอนที่ไพเราะมากแต่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงมีเพียงการสันนิษฐานของผู้แต่ง โดยพิจารณาจากสำนวนการแต่ง เสภาขุนช้างขุนแผน ตอน ขุนช้างถวายฎีกา จึงไม่ทราบนามผู้แต่งที่แน่ชัด ลักษณะคำประพันธ์ เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภา เป็นกลอนสุภาพ ซึ่งตอนขุนช้างถวายฎีกา เป็นหนึ่งในตอนที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี ยอดเยี่ยม จากวรรณคดีสมาคม ขุนช้าง รับบทโดยนายอัษฎา สุขเจริญ นางวันทอง รับบทโดยนางสาวพพิมล โพธิ์หล่าย พลายงาม รับบทโดยนางสาวณัฐสุดา มั่นเขตกิจ พระพันวษา รับบทโดยนางสาววรรณสนันท์ โพธิ์ศรี หมื่นวิเศษผล รับบทโดยนางสาวนิสากานต์ พันปี ขุนแผน รับบทโดยนายณัฐพงษ์ พรจตุรัส คนรับใช้ขุนช้าง รับบทโดยนางสาวฐิติพร ทองสง่า เมื่อพลายงามชนะความขุนช้างครั้งก่อน ก็อยู่มาด้วยความผาสุก แต่คิดว่าขาดอะไรไปสักอย่าง จึงนึกถึงนางวันทองและคิดจะไปรับกลับ จากนั้นเดินมาบ้านขุนช้างร่ายมนต์สะกดภูตพรายและสะเดาะกลอน ขณะที่นางวันทองนอนอยู่กับขุนช้างบนเรือน พลายงามได้เดินขึ้นบ้านมาและปลุกนางวันทอง
มีอะไรเหรอลูก
แม่ไปอยู่กับฉันเถอะนะ
จะดีเหรอลูก
ดีสิแม่
ถ้างั้นเราไปกราบทูลพระพันวษาก่อนปะ
ไม่ต้องหรอกแม่ ไปเลยไป
ปะปะ แม่จะไปกับลูก
ฝ่ายขุนช้างตื่นขึ้นมาไม่พบนางวันทองก็โมโห
อีช้อย อีช้อย
เจ้าคะ
มานี่ดิ
มีอะไรเจ้าคะ
เห็นวันทองไหม
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เฮ้ย มันหายไปไหนวะเนี่ย
พลายงามคิดว่าถ้าขุนช้างตื่นขึ้นมาไม่พบนางวันทองต้องโมโหแน่ จึงสั่งให้หมื่นวิเศษผลไปบอกขุนช้าง
หมื่นวิเศษ
รับ
ไปบอกขุนช้างให้หน่อยว่าเราป่วยหนัก แล้วให้คนส่งแม่มาดูแล ถ้าเราหายดีแล้ว ไปบอกขุนช้างว่าเดี๋ยวเราส่งแม่กลับคืน
หลังจากที่หมื่นวิเศษผลได้รับคำสั่งจากพระไวย
ท่านขุนช้างหุ่นวิเศษผลขอพบ
ก็เดินทางมาบ้านขุนช้าง
ให้เข้ามาได้
เจ้าค่ะ
ข้ามีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบ
มีอะไรหรือ
ตอนนี้พลายงามป่วยหนัก จึงให้คนมารับแม่วันทอง ถ้าพลายงามหายเมื่อไหร่จะมาส่งแม่วันทองทันที
ไม่เป็นไรเรื่องเจ็บป่วยอ่ะ มีอะไรขัดสนก็มารับที่ข้าได้
ขอรับ
ขุนช้างไม่พอใจอย่างมาก ทั้งโกรธและแค้น จึงร่างฟ้องส่งพระพันวษา เมื่อขุนช้างไปส่งฟ้องต่อพระพันวษา พระพันวษาได้เห็นขุนช้างก็ทรงโกรธเมื่อเรื่องคดีความครั้งก่อน จึงสั่นแค่30 ที แต่ก็รับฟ้องไว้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หลังจากห่างหายไปนาน คดีความของขุนช้างก็ไม่คืบหน้า ขุนช้างจึงมาทวงฎีกากับพระพันวษา
เรื่องฎีกาที่ข้าถวายไว้คืบหน้าถึงไหนแล้วขอรับ
เรื่องนางวันทองยังไม่จบอีกหรือ ทหาร
ขอ
ขอรับ รับอะไร รีบไปตามขุนช้างพายงามและก็นางวันทองมาหาข้าเดี๋ยวนี้ แล้วขอรับพระราชา มาหาข้าทำไมหรือแม่วันทอง
ก็ท่านให้ทหารไปรับมาขอรับ
เอาหรือ ข้าขอโทษ เรื่องมันเป็นมายังไงแล้วแม่วันทอง
เขาวายให้ไปละหมาดตอนกลางคืนแล้วเจ้าค่ะ
พะไวเจ้าทำงี้ได้ไง บ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกฎหมาย เจ้าต้องเป็นคนดีรู้ไหม แล้วเจ้าจะเลือกอยู่กับใคร ระหว่างลูกของเจ้า ขุนแผนและก็ขุนช้าง
ข้าเลือกไม่ได้เจ้าค่ะ
ชีชะนางวันทอง เจ้าเป็นหญิงสองใจ แผ่นดินนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างเจ้า ทหาร ครับ เอามันไปเผา
เผาทองเป็นเลยเหรอเจ้าคะ
เออข้าลืม ทหาร
ขอรับ
ขอรับ เอามันไปประหารชีวิต
ขอรับ
ไม่ ไม่
ต้องไป
ไม่
ไม่ได้
ไม่ ไม่
ความงามของภาษา การสัมผัสอักษร จากบทประพันธ์ข้างต้นจะเห็นว่ามีการสัมผัสอักษรดังนี้ บทที่ 1 วรรคที่ 3 คือคำว่า บ่ายเบี่ยง เลี่ยงเลี้ยว เบี้ยวบิด บทที่ 2 วรรคที่ 2 คือคำว่า ทัดทาน หนักหนา บทที่ 2 วรรคที่ 3 คือคำว่า ไม่มี รักลูก ด้านอารมณ์ จากบทประพันธ์ข้างต้นจะแสดงความรู้สึกของนางวันทอง เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกว่าจะอยู่กับขุนแผนหรือขุนช้าง ทำให้นางวันทองไม่แน่ใจ จึงกราบทูลตามความรู้สึกว่าขุนแผนเป็นคนที่นางรักและได้ลำบากบุกป่ามาด้วยกัน และความรู้สึกต่อขุนช้างเป็นคนที่คอยช่วยเหลือนางวันทองตลอดมา กวีโวหาร อุปมาอุปไมย จากบทประพันธ์ข้างต้น อุปมาอุปไมยคือ โกฐเหมือนกับมีเชื้อเพลิงทำให้ไฟลุกไหม้ อธิพจน์ จากบทประพันธ์ข้างต้น อธิพจน์คือ น้ำค้างที่ตกเย็นเข้าไปถึงดวงใจ สัทพจน์ จากบทประพันธ์ข้างต้น สัทพจน์คือ เสียงใบไม้แห้งดังแกร่งเกรียบ สัญลักษณ์ จากบทประพันธ์ข้างต้น สัญลักษณ์คือ หญิงกาลกิณี หมายถึง หญิงที่ไม่มีดีและอัปมงคล และเพศสยา หมายถึง หญิงที่สำส่อน ปฏิพากย์ จากบทประพันธ์ข้างต้น ปฏิพากย์คือ ในบรรดาผู้คนที่เงียบ แต่ก็ยังมีเสียงกลอยู่ อุปลักษณ์ จากบทประพันธ์ข้างต้น อุปลักษณ์ คือ นางวันทองคิดเวียนไปมาจนนางนิ่งไม่พูดตอบ บุคลาธิษฐาน จากบทประพันธ์ข้างต้น บุคลาธิษฐาน คือ การสมมติให้แมงมุมนั้นตีอกของตัวมันเอง ประโยชน์ที่ได้รับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา ได้ทราบถึงความงามของภาษาไทย ความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์อย่างสูงสุด และสังคมสมัยนั้น กษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มีอำนาจอยู่เหนือ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงาน ได้รู้จักการทำงานเป็นทีม การแสดงความคิดเห็น การให้อภัยกัน ความสามัคคี ความเสียสละ และได้รู้ถึงว่าเราไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ พบกับรายการเปิดกล้องวิก6
สี่ค่ะ เย้
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
กับบีนะคะพรพิมลวัฒนาภูติค่ะ
อะไรนะคะ
วัฒนาภูติค่ะ
วัฒนภูติ
ค่ะ
นามสกุลคุณชายประวรรุ้นหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นแฟนของเขาเหรอ
เป็นกิ๊กค่ะ
เป็นกิ๊กเหรอ แล้วแฟนใหม่เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไม่บอกดีกว่าค่ะ
อ๋อ ไม่บอกดีกว่าค่ะ ก็พบกับดิฉันอีกคนนึงก็
ค่ะ
ชื่อนางสาวกองแก้วบุญมีค่ะ
นักสาวศรีสยามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนล่าสุดนี่ มีมงกุฎมาด้วยค่ะ
มีมงกุฎด้วยเหรอคะ
ใช่เพิ่งได้รับเมื่อต้นปีนี้เอง
ใช่
แล้วคุณชายพุทธิพัฒน์อยู่ไหนคะ
เขากำลังผ่าตัดคนคลอดอยู่ค่ะ คลอดลูกค่ะ
อ๋อค่ะ
เรา ก็ตอนนี้นะคะเรามาถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะคะ เรื่อง
ขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นนักเรียนของโรงเรียน
พิจิตรพิทยาคมค่ะ
พิจิตรพิทยาคมค่ะ เอ๊ะโรงเรียนนี้ชื่อแบบ
คุณใช่ไหมคะ
ใช่ชื่อคุณแล้วแบบมีดาราที่กำลังดังตอนนี้อยู่ใช่ไหม
ชื่อใครชื่ออะไรคะ
ก็พี่เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขไงที่เป็นคุณชายบุธิพัฒน์ไง
อ๋อ ลูกเจ้าของร้านสตรอเบอรี่ค่ะ
ใช่ตอนนี้แบบเขาดังแล้วหึงใช่ไหม
ดังมากค่ะ
สุดยอดแบบอุ้ยเป็นขวัญใจของชาวพิจิตรเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
เฮ้ยเราอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาดีกว่าเนาะ
ค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าค่ะ
กลับมาเรื่องของเราดีกว่านะคะคราวนี้พวกเราก็
รับเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ
ใช่เป็นพิธีกรภาคสนามตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วเรารีบไปสัมภาษณ์นักแสดงกันดีกว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่กันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะตามมาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์กับนักแสดงคนแรกของเรานะคะ
ค่ะมาพูดรับบทเป็น
ขุนแพคุณ
คุณชาย คุณช้างค่ะคุณช้างค่ะ
อ๋อเหรอ ขุนช้างค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ผมนายสดาเมาเลอร์ครับ
เมาเลอร์ใช่ที่แสดงเรื่องอะไรนะ
ขี้กาก
ขี้กากพระโขนงหรือเปล่าคะ
เอ๊ะชื่อเรื่องคุ้นๆนะครับ แต่ไม่ใช่แน่นอนครับ
อ๋อใช่เป็นฝาแฝดกับมาริโอหรือเปล่าคะ
ผมจะว่าอย่างนั้นก็น่าจะได้นะครับ
อ๋อ แล้วบทนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีนะครับ มันรู้สึกว่าแปลกๆดีอยู่
แบบ กองถ่ายเป็นไงบ้าง
ก็ชิลๆนะครับ แต่
เหรอ
มันก็มีอะไรหลากหลายนะ
มีแบบ แกล้งกันบ้างไหมมีแบบฉากหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่อยๆนะ เยอะแยะนะครับ
ต่อ
รู้สึกอย่างไรที่ได้รับบทนี้คะ
ก็แบบตกใจนะครับ ไม่น่าได้รับบทเด็ดอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ภูมิใจ
ภูมิใจแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ได้รับเป็นภาพยนตร์พันล้านเนี่ยจะรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ โอ้คงจะดีใจมาก คงจะแบบรำถวายแบบใหม่นะครับแต่แบบคงอย่างนั้นคงจะ
อ๋อ ใหม่ลาลิก้าใช่ไหมคะ
อุ้ย
ไปลาลิกา
แปลกๆนะครับชื่อล่ะ
<laughs> ต่อไปเราไปสัมภาษณ์นักแสดงท่านอื่นกันดีกว่าพักผ่อนได้
ต่อไปสำหรับท่านอื่นดีกว่าค่ะ
ครับบาย
เลยค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นผู้รับบทเป็นหมื่นค่ะ
นี่เลย หมื่นกับพลายงาม
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมื่นกับพายงามค่ะ
นะคะ
เข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
อย่าหนีค่ะพลายงาม
งาม
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อนิสาการจิรคุณค่ะ
นิสาการศิลคุณเหรอคะใช่เป็นแฟนป๊อปปี้หรือเปล่าคะ
ใช่หรือเปล่าคะ
บอกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นข่าว
อ๋อเดี๋ยวเป็นข่าวนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเป็นข่าวนะคะ
พลายงามเหรอคะ
ชื่อนาสุดาแคมเปญค่ะ
อ๋อนักสุดาแคมเปญ
อ๋อนำจากแคมเปญ
ค่ะ เพิ่งได้รางวัลมา
อ๋อรางวัลอะไรคะ
ค่ะหนูอะไรคะ
มิสสยามสยาม
อ๋อนางสาวศรีสยาม
เออสี
สาวสีสยาม
เหมือนกับพิธีกรเลยนะคะเนี่ย
สยาม รุ่นไหน รุ่นแม่หรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อรู้ไหม
ลูกแม่
รู้สึกไงบ้างคะกับการที่ได้รับมา
เล่นละครฟอร์มยักษ์อย่างนี้ค่ะ
เล่น ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างนี้ค่ะ
ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์
ก็ดีนะคะ สนุกดี
สนุกดีแล้ว ในกองถ่ายเป็นไงบ้างคะ
หามากหลุดตลอดเวลา
หามาก อ๋อสนุก
ก็ดีค่ะ
ก็ดีแล้วคะ
ก็ดี
แล้วตอนกองถ่ายจบแล้วใครจะมารับคะเนี่ย
ขับรถกลับเอง
เดินสิคะ
อ๋อขับรถกลับเองเหรอคะค่ะ
เดี๋ยวพี่ ลานีแชมเปญมา พี่เบลล่ามาเดี๋ยวจะเป็นข่าว
อ๋ออ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะคะ
พบกับอีกคนนึงค่ะตามมาเลย
อีกคนนึงค่ะ ตามมาเลยค่ะ
วิ่งก็เขาเดินหนีค่ะเขาเดินหนี
เขาเดินหนี
มานี่
อะไร
เขินกล้องค่ะ
ไม่ต้องรู้แล้วค่ะว่าเป็นใคร
ชื่ออะไรคะ
ไม่บอกค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เร็วๆค่ะ
ไม่บอกค่ะ
เอออ๋อชื่อไม่บอกค่ะอย่าหนี
ชื่ออะไรคะ
อะไร
อายแล้วเนี่ยอายแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อะไร
ไหน
อะไร
อะไรเอ้า
เอ๊ชื่ออะไรคะ
รู้สึกอย่างไรที่รับบทนี้คะ
เออรู้สึกไงที่ได้รับบทนี้อย่าหนี
รู้สึกอย่างไรที่รับบทนี้คะ
บทอะไรมันไม่มีบทอะไรอ่ะ
ค่ะ เขาก็เป็นทหารไง
บทนะคะบทที่เป็นทหาร
ทุกอย่าง เป็นอีจอย
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คน